สวัสดีครับวันนี้เรามาบ่อบ้านบ่อสเตชั่นครับ เฮ้ยมาอีกแล้วโอ้โหกินจริงจังวันนี้กินจริงจัง ไม่ตี
ของจริงว่ะ
พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมไหม มีใครไม่พร้อมไหม ระวังนะครับพร้อมนะครับ เอา ระวังนะครับปลาซ้ายปลาขวาดูด้วยนะครับ
ต้อมเปลี่ยนคัน ต้อมเปลี่ยนคันไหม อะไรอ่ะ
ไปกินเหยื่อใหญ่
อ๋อใหญ่
เริ่มเจ็ดโมงครึ่งตอนนี้เจ็ดโมง
สุดยอด
สิบกว่าทีสิบแปดนาที เก่งได้เพิ่มไหม
โอ้จะหลุดแล้วอ่ะ
อันนี้หมอมาแล้ววิ่งแล้ว
นี่เนี่ยดูของน้องโจนะครับนี่ของน้องโจ
ไซส์สวย
ต้อมยังไงเนี่ยต้อม ยังไงเนี่ย
ๆนั่นสิยังไง
ยังไงเนี่ยเขาวัดกันเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเนี่ย
อะไร ทำไม วัดขาดวัดหลุดเรา
วัดกันเปี้ยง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 
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ต้องโกงตูดด้วย
มันเป็นท่ามันเป็นท่า
อะไรเนี่ยเขาวัดกันเปี้ยงเปี้ยงเนี่ย
เออไม่ไรวะ พอตอนมันกินก็ขาดตอนนี้อ่ะเปลี่ยนเลย เอาไปไป ให้มันตกดีกว่าให้เกิดเลยอ่ะ อ่ะของคอของคอ ของคอ อ๋อเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้โอ้ย จอดจอดเฮีย จอดรอจอดรอเหมือนขนมปังไงเฮีย ดูครับ
ตัวนั้นเกี่ยวลูกหมูไหมเกี่ยวเกี่ยวไหมเผื่อใช่
ตีจอดตีจอดเลยเฮีย
ตัวตัวเนี้ยตัวเนี้ยเกี่ยวไว้ไหนดี
ทิ้งไว้เฉยๆจอดแม่งเลย
ต่อยบึกเลย
อ๋อตีให้ลงหลุมเฉยๆแล้วจอดใช่ไหม
อืม
<laughs> แวบวันยิ่งกินแอคแปลกขึ้นเรื่อยๆเลยเว้ยเฮ้ย โอ้โหหมอ โอเคครับ บับโอเคเอ้าโหเอาไปก่อนหยิบเหยื่อก่อนยิ่งเอามาซ่อมก่อน
มีน้อยอยู่
เอ้ยมีน้อย โอเคเดี๋ยวไปซ่อมเนี่ยอย่างเงี้ยซ่อมได้หมดครับ โอเคครับ
เราส่งปักกว้างข้างหลังเรา
ของเราปากกว้างโยนครับ ชั่วโมงเก็บ ชั่วโมงแคะขนาดนี้ โอเคครับ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเบรกหนักเกินนะ เดี๋ยวเบ็ดง้าง สีอะไรเฮียสีเขียวใช่ไหมเออเออเนี่ยฟ้าครึมๆเนี่ยแหละ
สีเขียว
เอาละครับ ใหญ่ไหมครับโอ้โห โอ้โหเต็มเต็มโอเค บาปโอ้โห สุดยอด
ฟินมาตั้งนานก็ดีเลยเนี่ย
<laughs> ครับดูนะบิดออกเลย นี้กัดสีเดียวกับป้ายครับ กัดสีเดียวกับป้ายครับวันนี้ <laughs> โหไปขาวซะตั้งนาน <laughs> ต้องเขียวอีนี่เอง
อืม น่าจะหมอวะ
หมออยู่แล้วแหละ เดี๋ยวนี่เพิ่นลากขึ้นมาโจโจ จริงๆ ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย
ทีนี้แล้วเหรอ
บัตรนาว เออ บัตรนาว สีนี้หมดเลยทั้งแถบ ไม่เชื่อมึงถามเฮียดู
ทีนี้แล้วเหรอ
โอ้ยเก๋า มา โจปลดหน่อย นี่สีเขียวอันนี้นะแซดเลย เห็นไหมนี่เปลี่ยนไม้เดียวเองนะเนี่ย กูเปลี่ยนไปไม้เดียวเองเนี่ย สีนี้มั่งมาจริงวันนี้ วันนี้อย่างนี้ตัวนี้จริงกัด กัดบ่อยแล้ว สงสัยจะทั้งวันนะสีนี้
หมดแล้วด้วย
ฮะ
หมดแล้วด้วย
เอาเบิกมานิดเดียวเองอะ
เอามาแค่กล่องเดียว
ล่ะ
เราคิดก็มากะทีแค่ปลาเช้าไง
เอา เสกแดกตัวนี้จริงๆจังเลย ไม่ <laughs> เป็นไรจะซ่อมเอาเอาไฟแช็กมาดิ มีหัวฉีกปะซ่อมได้นะซ่อมสมานแผลได้ โอเคเอามาเอาไฟแช็กทิ้งไว้ซ่อมสมานแผลได้
เนี่ย เนี่ย
วิธีสมานแผลง่ายนิดเดียวครับ จุดให้ไฟติด ตรงที่ขาดจุดให้ไฟติดเลยฮะแล้วก็เป่าดับ แล้วก็ทิ้งไว้เดี๋ยวมันสมานของมันเองครับ เดี๋ยวดูนะขาดนี้นะเดี๋ยวผมซ่อมให้ดู ขาดนี้นะครับ ลมแรงไปหน่อย ฝนมาครับยากเลย ถ้าอยู่ทำที่บ้านจะง่ายหน่อย จุดแม่งให้ไฟติดเลยครับถ้าจะซ่อมแผลแบบนี้ ไฟไม่ยอมติด แล้วก็แปะแม่งเข้าไป โคตรร้อนเลย ครับ เรามาทำที่หัวหัวขาดใช่ไหมครับ เป่าแม่งให้ไฟติดเลย เอาให้ไฟติดเลยนะครับถ้าเป็นแผลขาด อย่างเงี้ยเอาแม่งให้ไฟติดเลย ลุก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 ไฟลุกนิดๆแล้วก็เป่าดับ อุณหภูมิมันจะอ่า เหมือนกับไอ้นี่ข้างในครับละอุอยู่ข้างในแล้วมันจะประสานกันเอง ถ้าให้ดีเอ่อ เป็นไฟแช็กหัวฟู่อาจจะง่ายกว่า มันจะร้อนกว่า ไฟจะติดเร็ว แล้วเป่าดับเงี้ยครับ เห็นไหมที่ขาดกี้นี้ประสานแล้ว ครับทิ้งไว้นะอย่าไปจับนะพอจับมันจะติดมือแบบ เป็นคราบเลยมือห้ามจับเลยครับ ตอนมันร้อนๆครับเอาให้ไฟติดเลยครับมันจะละลายฮะท่านผู้ชมจะเห็นไหมจะละลายรวมกัน เป่าอย่างเดียวครับ เนี่ยรวมกันแล้วไหลรวมกันแล้ว โอเคครับเป็นทริคง่ายๆที่ใช้Zเอ้ยตกเก๋าหมอครับ นี่โดนขาดอย่างเงี้ยสบายมากแป๊บเดียวรวมกันโอเคครับ ลองทำใช้ดูครับ เฮ้ยมาอีกแล้ว โอ้โหกินจริงจังวันนี้กินจริงจังอ๋อครีมอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบครีมดูครับ อันนี้ใช้ได้ซ่อมเสร็จพอดี
เห็นไหม ทำตัวนี้ต่อ
เผาอ๋อทีนี้ไม่เห็นตรงคางนี่ครับ เฮ้ย
เลยดัดแปลง
แหมกัดจริงๆแหมมันอ้วนแล้ว
ตัดให้มันผอมลงมันอ้วนไป
ครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อย
ฝากตัวนี้ด้วย
เดี๋ยวผมไปซ่อมมาให้อ่ะไอตัวนี้มันยังไม่เสร็จดี เอาหน่อยไหมน้องโจ อื
เห็นแล้วอย่า
มแบ่งกันแบ่งกันเติมพลังเติมพลังเอาไว้ไหม เติมพลัง ยัดส่องเหยื่อนะครับครับแนวแนว sinking shad ฮะ โอ้โห อืมเก๋า เติม micro jig เหมือนเดิม <laughs> บอกมีไหมครับมี micro jig เหมือนเดิมแน่นอนเลย กี่ตัวแล้วครับเนี่ย micro jig เดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบขึ้นให้
ตัวนี้น่าจะ ไมโครทิกห้าตัวเลยครับ
ห้าตัวเลยครับสีชมพูเด็ดมาก ใครบอก micro jig เก๋าไม่กิน
ยี่ห้อเดียวกันแล้วมันไม่ได้
ลองแล้วไม่ไม่เยอะไม่ได้นอกสิบห้ากรัมเนี่ยของสีชมพูกัดจริงจังนะครับตัวนี้ <laughs> ผมเห็นกัดบ่อยมาก
หลุดตรงนี้
ครับ โอเคครับ เก็บมาเรื่อยๆ
เขาตีแช่พี่พี่แพน พี่เขาตีแช่
เออรู้อยู่ในหลุมเขาจอดรอเลยครับ เดี๋ยวต้อมจัดการ
ใจเย็นใจเย็นติดต่อ
อ่า เหี่ยว มา
เลยครับไปเลยครับ หลังนะครับโทษนะครับหลังนะครับ
ทำไมมันล้อตะลิ่งจังวะ อ๋อเลาะกราบเอกอ๋อโอ้โห เต็มเต็มครับ ขอเกยหน่อย ฝนตกอีกแล้วครับ เปียกอีกแล้วเฮีย เละอีกแล้วดูพื้นครับ
ใส่เสื้อหนาว ใส่เสื้อหนาวเสื้อกันฝนเสร็จเกือบตก
<laughs>
ดีนะ
ดีมากโอ้ย แอค ขึ้นมา ครับโอเค เป็นกิ้งแชทไป โอ้เย่ ก็โยนใส่นั่นไป เออ บากกีรติซัดมาแล้ว กระชังจะแตกไหมโจ นะครับ ก็มึงอัดซะโอ้โห ไอ้ยาไอ้ออกเกี่ยวตัวนี้เองตามสูตรไอ้โจครับ ข้อมือกูจะเสียเพราะยกปลามึงอะ โจ อาครีมปลดเลย ตอนเย็นมีถ่ายแบบด้วยนะ <laughs> ซูมหน่อยซูมหน่อยครับนะ
นะ
นั่นล่ะครับนั่นล่ะครับโอ้โหสุดยอด
โอเคเลย
วันนี้จบพี่เพียงแค่จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ หลายตัวอยู่ตีซะเหนื่อยวันนี้วันนี้แซดได้ทำงานดีมากในอากาศครึ้มๆแบบนี้ครับป่านอนหลุม หย่อนปึ๊กหย่อนปึ๊ก
ไม่ต้องหมุนเลย ตกน้ำปอนพื้นบึก
<laughs>
ฟินอยู่อันนี้
โอ้โห
พอได้ครับ
รอรอวันนี้รอรอโอเคครับขอบคุณครับ กับบ่อบ้านบ่อสเตชั่น สวัสดีครับผมกลับบ้านแล้ว เหนื่อยเหนื่อย มามามาพี่จะส่งให้พี่ดิ ส่งให้พี่หนึ่งอันหนึ่งหลักโอเคหนึ่งสองสาม ไปเดี๋ยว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 อันนี้ก่อนหนึ่งสองสาม อ้าวเบ็ดไป เนี่ยแล้วตกได้เยอะมันก็ระบาดตอนกลับนี่เนี่ย ไหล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 โหเชี่ยโจหนักขนาดนี้นะ ห้าสิบโลได้อ่ะ ใจเย็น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 
เอ
เออแค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวเอาเอาลังมาใส่ มากับZเอ้ยครับวันนี้ ตัวให้เฮียไปแล้วตัวหนึ่ง
สามห้า เจ็ดแปดเก้า ห้าหก
สิบหกตัว
สิบเจ็ดตัว
สิบเจ็ดตัว